ล่าสุดเราไม่ทิ้งกันเตรียมโอน ห้าพัน สู้โควิด สิบเก้า ให้อีก เก้าแสนคน ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ จากการที่รัฐบาลออกมาตรการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อเยียวยาลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโคโรนา หรือโควิด สิบเก้า โดยได้รับเงินเยียวยา รายละ ห้าพัน บาท สาม เดือน ผ่านลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา รัฐบาลได้เริ่มทยอยโอนเงินเข้าบัญชี ให้กับผู้ลงทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทจากเราไม่ทิ้งกันตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา ซึ่งล่าสุดข้อมูลณวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้มีการจ่ายเงินให้แก่ผู้ลงทะเบียนไปแล้วกว่า สามจุดสอง ล้านราย อีกทั้งยังมีกำหนดจะจ่ายเงินในวันจันทร์และวันอังคารสัปดาห์หน้า วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีก เก้าแสน ราย รวมเป็น สี่จุดหนึ่ง ล้านราย คิดเป็นวงเงินกว่า สองหมื่น ล้านบาท สำหรับผู้ที่มีความต้องการยื่นขอทบทวนสิทธินั้น เพจสถานีข่าวกระทรวงการคลังได้เปิดเผยรายละเอียด จากนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังว่า จะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิในวันจันทร์ที่ ยี่สิบ เมษายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป โดยจะเริ่มเปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์การคัดกรองมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาท ขอทบทวนสิทธิ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม โดยจะเปิดให้ขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้น เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทั้งต่อตัวผู้ประสงค์จะขอทบทวนสิทธิ์เอง และต่อส่วนรวมของสังคมไทย โดยเราไม่ทิ้งกันเป็นการลงทะเบียนรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท จากผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ หรือโควิด สิบเก้า ผ่านเว็บไซต์ เป็นระยะเวลา สาม เดือน แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการ หรือผู้ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด สิบเก้า โดยได้เปิดให้ลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา สำหรับคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียน จะต้องมีสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เป็นแรงงาน ลูกจ้างชั่วคราว อาชีพอิสระ หรือเป็นผู้ ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม และได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ต้องมีหลักฐานคือบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง กรณีที่มีนายจ้าง ประกอบการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาด้วย โดยวิธีรับเงินนั้นทางเราไม่ทิ้งกัน จะจ่ายผ่านบัญชี พร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้ที่ผู้ลงทะเบียนมีหรือโอนเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ผู้ลงทะเบียนมี โดยระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสุด เจ็ด วันทำการ อย่าลืมตรวจสอบสถานะเกษตรกร เก้า ล้านครัวเรือนรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ที่นี่ จากที่กรมส่งเสริมการเกษตรเผยรายละเอียดความคืบหน้า ตรวจสอบสถานะเกษตรกร เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องจากกระทรวงการคลังเสนอที่ประชุมครม.อนุมัติจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร แก้ปัญหาวิกฤตโควิด สิบเก้า และภัยแล้ง รายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวน เก้า ล้านครัวเรือนซึ่งเป็นการจ่ายครั้งเดียว โดยจะยึดโยงข้อมูลที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการกระทรวงการเกษตรและสหกรณ์ก่อนหน้านี้ และตรวจสอบกับฐานข้อมูลของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนั้น ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบสถานะเกษตรกรเพื่อความถูกต้องก่อนจะประสานกระทรวงการคลังกรณีมีการมอบเงินเยียวยาให้เกษตรกร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผู้มาขึ้นทะเบียนเกษตรกรประมาณ เจ็ดจุดห้า ล้านครัวเรือน โดยสถานภาพในทะเบียนเกษตรกรจะมีอายุ สาม ปี ดังนั้น หากเกษตรกรที่ไม่ได้ปรับปรุงทะเบียนการเพาะปลูกปีที่แล้ว จะย้อนหลังถึงวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ความถูกต้องข้อมูลเกษตรกรต้องทำให้ตรงกับข้อมูลบุคคลของกรมการปกครอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสาร สิทธิที่ดินให้ตรงกับกรมที่ดิน กระทรวงมหาดไทย และตรงกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.โดยตัวเกษตรกรเองยังสามารถตรวจสอบสถานะเกษตรกร หรือความเป็นเกษตรกรและสมาชิกครัวเรือน เฉพาะที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตร เท่านั้นได้ดังนี้ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ ฟาร์มเมอร์ ดอท ดี โอ เอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สอง ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลัก สาม กดคำว่าค้นหาจากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลที่ได้ลงทะเบียนไว้ ที่สำคัญต้องไม่ลืมว่าการจ่ายเงินให้กลุ่มเกษตรกรเพื่อเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นั้นจะเป็นการจ่ายเพียงรอบเดียว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ต่างจากการจ่ายเยียวยา ห้าพัน บาทให้อาชีพอิสระที่จ่ายเป็นรายเดือนไป สาม เดือน สำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขคุณสมบัติของเกษตรกรจากกรมวิชาการเกษตรนั้นได้อธิบายไว้ดังนี้ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขการขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรเบื้องต้น หนึ่ง ครัวเรือนเกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียน จะต้องเป็นผู้ประกอบการเกษตรเป็นอาชีพหลัก หรืออาชีพรองก็ได้ สอง ครัวเรือนเกษตรกร หนึ่ง ครัวเรือนจะมีตัวแทนมาขอขึ้นทะเบียนได้เพียงหนึ่งคน ในการพิจารณาว่าครัวเรือนใดขอขึ้นทะเบียนซ้ำซ้อนหรือไม่ เจ้าหน้าที่จะต้องชี้แจงรายละเอียดให้เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนรับทราบ ตามนิยามที่กำหนด สาม เกษตรกรผู้ขอขึ้นทะเบียนต้องบรรลุนิติภาวะ และมีสัญชาติไทย กรณีที่เป็นนิติบุคคลจะต้องมีการมอบหมายผู้แทนมาขึ้นทะเบียน ดังนั้นการตรวจสอบสถานะเกษตรกรจึงถือเป็นเรื่องที่สำคัญ และจำเป็นเพื่อที่มาตรการช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จะถูกส่งต่อและกระจายให้ไปยังทุกคนในสังคมอย่างเท่าเทียมกัน
ใครขึ้นสถานะแบบนี้พรุ่งนี้เตรียมรับเงิน ห้าพัน บาท จากมาตรการการเยียวยา ห้าพัน บาท เวลา สาม เดือน ที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบแปด มีนา สองห้าหกสาม ที่ผ่านมา สำหรับผู้ที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งหลังจากที่ระบบ เอ ไอ นั้นตรวจสอบคัดกรองปรากฏว่ามีประชาชนหลายคนออกมาโวยวายเนื่องจากการตรวจสอบที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง และทำให้หลายคนไม่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว อย่างไรก็ตามนะครับ ทางกระทรวงการคลังจะมีการเปิดให้ประชาชนนั้นที่ไม่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนยื่นอุทธรณ์ที่หน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ซึ่งคนกลุ่มนี้เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบอย่างเข้มงวดอีกต่อไปนั้น ล่าสุดเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม มีสถานะขึ้นมาใหม่ หลังจากที่ประชาชนที่ตรวจสอบสถานะ ซึ่งหลายคนที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม มีการเข้าไปสอบถามทางธนาคารกรุงไทย ซึ่งทางด้านกรุงไทยแคร์ก็ได้ตอบข้อสงสัยนี้แล้วว่า สวัสดีค่ะ สถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อมูลนะคะ ขอบคุณค่ะ สถานะดังกล่าวอยู่ระหว่างการพิจารณาตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มเติมว่าเข้าหลักเกณฑ์ตามเงื่อนไขของมาตรการหรือไม่ ซึ่งระบบกำลังตรวจสอบและจะทยอยแจ้งผลให้ทราบอีกครั้งค่ะ รบกวนลูกค้ารอก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่างไรก็ตามนะครับ หากใครขึ้นสถานะตามนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง นะครับ รอลุ้นกันได้เลย ว่าจะได้รับเงินหรือไม่จากโครงการเราไม่ทิ้งกันรับเงิน ห้าพัน บาทจากทางรัฐบาลครับ